สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึง ข้างบนกันแล้ว ก็เดี๋ยว รอครับผม เดี๋ยวเรา รอเล่นสยามก็คือตรงนู้นนะเนี่ยถ่ายบรรยากาศให้ครับแต่ ผมโดนฝรั่งยิงแล้วผมก็ เดี๋ยวลงไปเติมน้ำข้างล่างก่อนน้ำผมใกล้หมดแล้วข้างหน้าแล้วตอนนี้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแต่น้ำก็หมดร้อยหลอเหมือนกันกินเพิ่งเติมไปก็ยังหมดอีกแล้ว ตอนนี้ สยามเดี๋ยวเรารอเข้างาน โอเคไม่รู้ เราเดินไปเรื่อยๆ ไปครับไปไปไป เย้ กูหลุดบ่วงแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เราก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้กี่โมงวะดูดิ
3 ทุ่ม 52
3:53 ฮะ 52ก็ยังไม่กลับบ้านยัง4 ทุ่มแหละ เดี๋ยวเล่นต่อหน้าสามย่านยังมีคนเล่นอยู่เลยทุกคนดูดิ มีคนด้วยมันเหมือนแบบ คนก็เริ่มซาซาแหละ ไม่ค่อยเหลือแล้วครับจริงๆ อ๋อไม่เหลือแล้ว เหลือน้อยมาก เล่นอยู่แค่นิดเดียว โล่งโจ้งไม่ทัน ไหวไหมหรือมึงจะไหว้พระวัดหัวลำโพง
โอ้ไม่เอา
<laughs> ตกลงจบที่สเวนเซ่น ไม่ได้ไปใช่ไหม ไม่ได้ไปไหน
สยาม
ตกลงรีบเปียกอีกนะ โดนอยู่หน้าสามย่านนี่แหละ กินสเวนเซ่นต่อดีจริง บิด บอกจะสั่ง179ไม่สั่ง เล กินลำยอสอง ไอ้ปุ้น ปุ้นวางนี่กินอะไรอ่ะ พี่โน่พี่ สวัสดีครับเพื่อนๆจากคลิปก่อนที่ผมได้ไปเล่นที่ สยามมาเดี๋ยววันนี้เราจะ plan ใหม่เว้ยเราจะเดินเล่นที่สามย่านใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอหมดสามย่านปุ๊บเราจะไปสยามแล้วเดี๋ยวเราไปสยามแล้วก็ไปเซ็นทรัลเวิลด์พารากอนนะตรงนั้นเนาะ ว่าดูว่าตรงนั้นมีอะไรเล่นบ้างแต่ผมก็เลยอัดเป็นบรรยากาศคร่าวๆให้ดูแล้วกันตอนนี้ข้างหน้าก็บอกเลยว่าคนเยอะ มากแต่ผมยังไม่ได้เติมน้ำเลย เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมาข้างนอกก่อน โอเคครับไป โอ้ยหนาวหนาวหนาว มันหนาวธรรมชาติ เดี๋ยวย้อนกลับไป ดีครับ นี่เดี๋ยวเดินไปสยามเมื่อกี้นี้ตรงสามย่าน วิวประมาณนั้นเดี๋ยว เจอกันที่ตรงสยามแล้วกันเราเล่นหลายที่วันนี้เดินไกล เดิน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  เราเดินไปจะถึงแล้ว นู่น มันเยอะเหมือนเดิมเลย
เยอะกว่าเมื่อวานอีก
เดี๋ยววันนี้กินราเมงที่นี่ดีกว่า MBK
ใช่เหรอ
เออกินร้านเมด
ยี่
ร้านเวทร้านเวททุกคน บางวันเราต้องมาทำคลิปร้านเวทเว้ยโอมจงอร่อยขึ้นเอเอวี่วะ โอ้ยชี้คุณอ่ะนี้อ่ะโอจะเรียกของมาเสิร์ฟก็ต้องแบบเนียนเนี้ยเนี้ย ถึงสกายวอล์กแล้ว นี่ครับ นี่เข้ามาข้างในสยามแล้วคนแน่นมาก แบบเดินไม่ได้แถวยาวมาก แล้วก็ เหมือนวันนี้คนจะเยอะกว่าปกติครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู โอเคครับเดี๋ยวเราเดินเล่นข้างในกัน For 大的那是 spicy lobster ครับ
Lobster ครับท็อปปิ้งอะไรดีครับ
เอาเป็น เทคด้าชีสกับ ไข่ต้มแบบ
ชีสไข่นะคะ
สักหน่อยไหม นี่ หาอะไรทานระหว่างทางตลอดปากไม่เคยว่างเดี๋ยวตอนนี้เรา กำลังเดินไปเซ็นเวิลด์คนฝั่งนู้นเยอะอยู่นะเราจะไปดูว่าเขายังเล่นกันอยู่หรือเปล่า วันนี้จะเล่นหลายๆที่เลยถึงแล้วครับ เซ็นทรัลเวิลด์ ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปเดินเล่นต่อข้างใน ขอเดินข้างในห้าง หนาวชิบหายเลย โคตรเย็นเลยทุกคนเย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวเราแบบไปเรื่อยๆกันเชี่ยหน้าผมโดนปะป่าวะ เดี๋ยว เราไปต่อเลยพุ่น โคตรเย็นเลยโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นสกายวอล์กเดินกลับมาแล้ว ครับผมก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ผมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะก็สำหรับคลิปขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ บ๊ายบายครับเจอกันบ๊ายบาย